ดีครับ มื้อนี้ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเนาะวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผม มื้อนี้มาฟังความฝันของเจวันและเสี่ยเอกนะครับผมสิได้ตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปจับไปหาซื้อไว้นะครับเนาะ ลองซื้อไปนำกันเพื่อสิได้เด็ดๆนะครับจากทางช่องนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับมื้อนี้ไปฟังนำกันนะครับเด้อไปฟังกันครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะครับผม เสี่ยเอกกับพามาเมือง องค์พระสังกัจจายนะครับเนาะ สร้างใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม องค์สวยงามนะครับเนาะ เมื่อคืนเสี่ยเอกกับฝันดีดีครับผม ฝันว่าเลขออกหนึ่งหนึ่ง เมื่อนี้ก็ได้ได้มาจับลอตเตอรี่ไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ถ้ามักก็ชอบก็เอาซื้อเสี่ยเอกได้เลยครับ มีโชคมีหมานไปนำกันครับผม ตัวเลขที่ซื้อไว้ก็มี เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปด เฮ้ย ห้าแปดแปดห้านะครับเนาะ นอกจากชอบก็ซื้อน้ำกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมเลขศูนย์เก่าด้วยครับเด้อ ซื้อไว้จักหน่อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสกพารวยด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สิได้บ่พลาดคลิปนะครับเนาะเด็ดๆจากช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ องค์พญานาคเพิ่นก็ใกล้สิแล้วหมดแล้วครับผม สวยงามนะครับเนาะ สวยงามนะครับพญานาค องค์ปู่เพิ่นนะครับเนาะ ก็จะได้สร้างไปเรื่อยๆนำกันนะครับเนาะ เสี่ยเอกก็จะขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันนะครับเนาะ ตั้งแต่เริ่มสร้างนะครับเนาะ สวยงามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตัวเลขเสี่ยเอกก็สิมีห้าเจ็ดห้าแปด แล้วก็ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งนะครับฟันเมื่อคืน ฟันมาเลขออกเมื่อเพิ่นมาบอกนะครับเนาะ ครับซื้อไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตัวเลขบ่หลายครับผมไปจับไปหาไว้นะครับเนาะ จากความฝันของเจวันกับเสี่ยเอกครับมันก็มีตัวเลขบ่หลายครับผม เลขก็ประมาณนี้ครับผม
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแง่ สาธุสาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหูสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม